นี่ฮะทุกคนผมถึงถนนปากทางเข้าบางลาแล้วนะ ตรงปากทางเนี่ยเขาจะไม่ไม่ให้มอเตอร์ไซค์กับรถเข้านะครับเพื่อนๆคนก็ยังเยอะ ทุกวันแบบนี้ทุกวันนะ คนไม่เคยขาดไม่เคยอะไรนะครับคนเยอะทุกวันนะครับทุกคน ดูดิ แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ฝรั่งเริ่ม ฝรั่งก็ไม่น้อยมากแต่ว่าคนอินเดีย กับคนอาหรับ เริ่มเยอะกว่านะครับทุกคน คน ตรงนี้คือคนเยอะตลอดนะฮะ ดีนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมมาช่วงหน้า high season คนจะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับทุกคน นี่ฮะมันมีหลายแนวนะ มันมีแนวร็อก แนววินเทจ มันก็มีหลายแนวให้เราแบบ นั่งเลือกบาร์ว่าเราจะนั่งบาร์แบบไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเดินแค่ตรงนี้แป๊บเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไปที่เดี๋ยวกลับไปนั่งที่หาดนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผับนะครับเพื่อน ผับก็มีนะ เอ้แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแมนยูเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับ วันนี้แมนยูเป็นแชมป์อยู่นะ <laughs> ก็แบบเที่ยวสบายหน่อยนะทุกคน คนเยอะมากนะครับคนยังเยอะอยู่นะครับเพื่อน แต่ว่าช่วงสงกรานต์ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับคนแบบเดินเกือบไม่ได้นะครับถนนนี้นะครับ เดินเกือบไม่ได้จริงๆนะครับช่วงสงกรานต์นะ นี่นะครับ มันมีหลายแนวนะแนวแนวแบบ แนวอ่า พวก เพลงแบบเต้นก็มีนะแล้วก็พวกแบบชิลๆก็มีเยอะนะครับทุกคน แล้วแต่แนวคนชอบนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินแค่ไปกลับนะครับเพราะว่าผมเดินมาเยอะแล้วนะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเราพูดเสียงดังผมไม่ได้ยินนะเพราะว่าไมค์ผมก็ไม่ค่อยดีมากเพราะว่าผม เอ่อ ที่จริงต้องต่อไมค์อีกทีนึงนะ แต่ว่าไม่ได้เอาไมค์มาด้วยวันนี้ก็เลยแบบ เดินให้ทุกคนเห็นเฉยๆว่าตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้แบบสาว กระเทยพวกสาวสองก็เยอะนะครับ พวกเขาก็สวยด้วยนะ คือสวยในสไตล์ของพวกเขานะเพื่อน แต่ว่าผมชอบแนวนี้มากกว่านะแต่ว่าคนเยอะมากนะ แต่ว่าสองวันที่แล้วนี้ที่นี่ฝนตกนะครับเพื่อนฝนตกนะ แต่วันนี้ก็โอเคโอเคนะครับฝนไม่ตกเราเดินนะสบายนะโอเคไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นผับดังเลยนะครับ Illusion นะครับเพื่อนๆผมเคยเข้าไปแล้วรอบนึงนะครับ ข้างในนี่มีแบบ เพลงมันแน่นอนนะครับทุกคน ตรงนี้ผมก็เดินมาสุดประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเดินกลับอีกทีนึงนะอันนี้สุดแล้วนะครับสุดซอยแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เราจะเดินกลับนะ เดี๋ยวผมไปนั่งที่หาดสักแป๊บหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวไปนั่งกินเบียร์ ชิลๆที่หาดสัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยกลับไปพักกันนะครับทุกคน แต่ว่าคนพูดถึงคน ก็เริ่มน้อยลงสักครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้แบบช่วงหน้าไฮก็คนเต็ม แล้วก็คนเยอะด้วยนะ ตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงสักระยะหนึ่งนะทุกคน เริ่มน้อยลงสักระยะหนึ่ง อันนี้ผมให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่า ช่วงนี้ช่วงหน้า low season ยังมีอะไร ที่ หลายคนไม่เคยเห็นนะครับผมก็เลยพามานะ ว่าช่วงหน้า low season บางลาป่าตองก็ยัง ก็ยังคึกคักอยู่ <laughs> ฝรั่งทักทายด้วยนะ เวลาที่แบบ คนต่างชาติเขาเห็นแบบเวลาเขา เห็นกล้องแล้วเขาจะ ทักทายมาที่เรานะเขาชอบกล้องเขาไม่ได้อายไม่ได้เขินนะครับทุกคน
นี่เมาแล้ว
แต่ว่าสาวเยอะมากนะ โอ้ นี่หนวดยาวเลยนะคน ก็มันเป็นหลายต่างชาตินะครับต่างชาติเยอะแล้วมันไปแบบว่า ไลฟ์สไตล์ของใครของมันนะ ไม่รู้ว่าที่ผมพูดอยู่ได้ยินไหมครับว่า ผมพูดอะไรไปบ้างเพราะว่ากล้องผมอาจจะเสียงเข้าไม่ชัดก็ได้นะครับทุกคนก็เลยแบบต้องพูดแบบตะโกนหน่อยนะ แต่ว่า แต่ผมเชื่อว่าที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้า low หรือ high season นะครับ คนมันก็ เยอะอยู่ตลอดนะ คนเยอะอยู่ทุกวันนะครับเพื่อน นี่ตรงนี้เขาทำอย่างหรูเลยนะ เป็นว่าเป็นผับ แต่นี่น่าจะเสียค่าเข้าอยู่นะฮะ มีการ book ออนไลน์ด้วยนะครับ บางคนเขาก็จองล่วงหน้ามานะ จอง พวกนี้มานะครับ แต่ว่าอยู่ภูเก็ตนี้แบบ เราต้อง save เงินตัวเองด้วยนะ แต่ถ้าเรา save เงินตัวเองไม่ได้คือภูเก็ตนี่เรียบร้อยเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องต้องใช้เงินเยอะมากนะครับทุกคน แล้วของทุกอย่างมันก็ไม่ได้ถูกนะครับ ของแพงด้วยนะ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปนั่งที่หาดแล้วนะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วด้วยนะครับ มีทุก มีทุกรสชาติจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบการ dance หรือ แล้วแต่วงนะ บางคนก็แบบชอบแนวคลาสสิกอะไรพวกนี้ก็มีนะ นี่ตรงนี้มีร้านสักด้วยนะ แต่ว่าเราไม่เคยสักเลยนะ ไม่เอาดีกว่านะครับ เจ็บ กลัวเจ็บนะครับ ไม่เคยสักว่า ว่ามันเจ็บขนาดไหน เวลาสักนะครับ อันนี้ผมก็เดินมาออกมาประมาณ เอ่อ ถึงปากทางบางลาแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไป นั่งที่หาดบ้างนะ แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ดูมุมวุ่นวายไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็มาดูมุม ที่หาดบ้าง นี่ นี่ทุกคนดูนะฮะ อันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันนะเพื่อน แต่ว่าผมจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ ตรงนู้นนะ ตรงหน้าห้องน้ำนะ <laughs> ถือกีตาร์ลำโพงไปด้วยนะ ไม่รู้ร้องเพลงได้ไหม เสียดายไม่ได้ ไม่ได้ขอเขาแบบฟังเพลงสักเพลงหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำที่ รถมอเตอร์ไซค์ผมนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งกินที่หาดสักแป๊บนึงนะ ก่อน นี่นะฮะอันนี้ทาง ทางก็จะประมาณนี้นะครับคน คนเยอะนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้แบบ ก็ช่วงหน้าโลก็โอเคขับมอเตอร์ไซค์แบบสบายขึ้นหน่อยนะ แต่ว่าช่วงนี้เดินยากนะ อากาศเริ่มร้อนแล้วด้วยนะครับ <laughs> Thank you นี่นะฮะแต่ว่าคนก็เริ่มเดินนี่แหละนะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ผมเดี๋ยวผมมาหามอเตอร์ไซค์ผมก่อนนะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ค่อยจะลง YouTube แล้วก็เงียบหายไปประมาณเดือนหนึ่งนะ เดือนหนึ่งคือนี่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเต็มมาเดือนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็ลงคลิปบ้างนะครับคลิปแบบ พักผ่อน คลิป คลิปแบบไม่เต็มนะครับผมก็เลยลงบ้าง บางทีเราอาจจะเจอแบบพวก YouTube ด้วยกัน ก็ได้นะฮะ Hello <laughs> you vlog <laughs> นะฮะบางทีเราก็เจอพวกบล็อกด้วยกันแต่ว่าบล็อกตรงนี้ ตอนนี้คือบล็อกยังไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่เหมือนช่วงหน้าหายนะ อยากซื้ออะไรกินก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเรา ไป เอ่อผมไปเอาเงินไว้ที่มอเตอร์ไซค์นะฮะทุกคน เออแล้วของผมผมไม่ได้บล็อกนานแล้วไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแล้ว <laughs> งงกับตัวเอง เจอแล้วฮะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า เราไปจอดไว้ตรงไหนวะ
I will good holiday for you, for us.
เดี๋ยวผมไปจอดไว้ตรงนู้นนะครับ
The best, the best.
นี่นะฮะ เริ่มเมาหมดแล้วนะครับเพื่อนฝรั่งเริ่มเมาหมดแล้ว ฝรั่งนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะเวลาเมาอ่ะเราขับรถต้องระวังมันมากนะฮะ <laughs> เพลงโคตรมัน <laughs> พวกอินเดียพวกอาหรับนี่โคตรมีความสุขเลยอะ <laughs> เดี๋ยวผมขอไปนั่งที่หาดแป๊บนึงนะ โอเค ตรงหาดก็มืดๆหน่อยนะ แต่ว่าอาจมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับทุกคน เพราะว่ากล้องผมก็ ใช้งานกลางคืนไม่ค่อยดีนะครับ มันจะสู้พวก action เอ้ยมันจะสู้แบบกล้อง iPhone ไม่ได้นะครับกลางคืนนะแต่ว่ากลางวันนะ GoPro กินขาดนะครับเพื่อน เพราะว่า iPhone มันจะทำงานกลางคืนได้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่านะครับคน ผมก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันนะ เวลาผมทำคลิปไปไหนมาไหนก็ คนเดียวเหมือนกันนะ ก็ไม่มีเพื่อนที่จะนั่งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีความสุขดี <laughs> แต่ว่าบางลาป่าตองนี่คือแบบว่า ยัง ยังแบบคนเริ่มคนยังเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เดี๋ยวนั่งชม ดูทะเลตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้น้ำขึ้นมากนะครับทุกคนแต่ว่ากลางวันผมไม่รู้นะคือช่วงเช้าๆนี่ผมไม่ค่อยได้มานะครับ โอ้มืดมากนะฮะอยู่ในกล้อง แต่ว่าของจริงไม่ได้มืดขนาดนี้นะ อันนี้น้ำทะเลขึ้นมาเกือบที่นี่เลยนะ